เอาละครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องเมืองไทยนะครับ มาพบกับผมคนเดิมในช่อง PLP Channel FC
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นพระเครื่องของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์รู้จักเหรียญราคาแพงที่สุดรุ่นที่นิยมที่สุดพ่อท่านคล้ายสร้างวัตถุมงคลไว้หลายรุ่นหลายแบบ ซึ่งล้วนเป็นที่นิยมและเสาะแสวงหาทั้งสิ้น บางรุ่นเล่นหากันสูงถึงหลักหมื่นจนไปถึงหลักแสน จริงๆแล้วราคาเป็นเพียงแนวทางในการเก็บสะสมเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับปาฏิหาริย์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แห่งตำนานที่ชาวใต้ส่วนใหญ่เคารพศรัทธา โดยพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดธาตุน้อย จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นนะครับ ท่านเป็นพระผู้โดดเด่นในด้านพุทธคุณด้านวาจาอันศักดิ์สิทธิ์พ่อท่านคล้ายหรือพระครูพิศิษฐ์อรรถการเกิดวันขึ้น10ค่ำเดือน4ปีพุทธศักราช 2417 มีภูมิลำเนาเดิมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าวาดวัดสวนขันต่อมาในปี 2500 ได้ไปเป็นเจ้าวาดวัดใหม่วัดธาตุน้อยจนกลายเป็นภาพจำวัดหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์สิ่งหนึ่งที่โด่งดังโดยเฉพาะชาวภาคใต้ที่รู้จักกันคือปาฏิหาริย์พ่อท่านคล้ายตำนานผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะพูดอะไรจะเป็นไปตามนั้นพ่อท่านคล้ายมรณภาพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2513 รวมสิริอายุได้ 96 ปี 75 พรรษาสรีระของพ่อท่านคล้ายยังประดิษฐานอยู่ที่วัดธาตุน้อยจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารไปหลายปีแต่ความนิยมและความเลื่อมใสศรัทธาในตัวของท่านไม่มีวันลดน้อยลงเลยนะครับยิ่งจะมีความทวีคูณเพิ่มมากขึ้นเหรียญและวัตถุมงคลของพ่อท่านคล้ายยังได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงทุกวันนี้ 10 เหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์รุ่นพัดยศออกวัดสุทัศน์จัดสร้างในปี 2495 พิมพ์หลังยันนโมหรือยัน5เป็นรุ่นที่สร้างขึ้นต่างวัดเพื่อฉลองการเลื่อนสมณศักดิ์ในพิธีรับพัดยศเป็นพระครูพิศิษฐ์อรรถการที่วัดสุทัศน์ครั้งนั้นมีการปลุกเสกเหรียญพ่อท่านคล้ายพร้อมกับกิ่งวัดสุทัศน์จึงนับว่าเป็นปีที่เป็นมงคลยิ่งนักและเป็นที่ปลาบปลื้มใจของคนจังหวัดนครศรีธรรมราชมากนะครับดังนั้นเหรียญหลวงพ่อคล้ายรุ่นพัดยศวัดสุทัศน์ปี 2495 รุ่นนี้มีความพิเศษจึงทำให้หายากสนนราคาหากเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ราคาที่เล่นหากัน 80,000 จนถึง 200,000 บาท 9 เหรียญเกลียวเชือก หลวงพ่อคล้ายรุ่นแจกปีนัง วัดสวนขัน ปีพุทธศักราช 2498 มีทั้งพิมพ์รูปไข่และพิมพ์กลม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อสมทบทุนหาปัจจัยเพื่อใช้จ่ายในวัดสวนขัน เหรียญพ่อท่านคล้ายรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความพิเศษโดดเด่นทั้งเรื่องพุทธศิลป์ ความสวยงามของเหรียญ พุทธคุณรอบด้าน และมูลค่าที่จับต้องได้ยาก ทั้งยังเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายที่มีพุทธคุณเลื่องลือ ซึ่งราคาที่เล่นหากันหากอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ หลักพันปลายจนถึงหลักหมื่น ทั้งนี้ยังมีเหรียญกลมเกลียวเชือกหลวงพ่อคล้ายอีกหนึ่งรุ่น แต่สร้างในปี 2501 8 เหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่ง จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2498 ลักษณะเด่นมีสองขอบ ลายเส้นขอบสองเส้นชัดเจน ถูกจัดให้เป็นเหรียญที่มีความนิยมที่สุดอีกหนึ่งรุ่น และเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรก และมีมูลค่าเล่นหาเปลี่ยนมือที่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ เล่นหาเปลี่ยนมือหลักแสนขึ้นไป หากเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพดีสวยคมชัด ราคาอาจจะแพงไปถึงหลักครึ่งล้านเลยก็ว่าได้นะครับ 7 เหรียญเสมาพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างวัดสวนขัน จัดสร้างในปี 2500 เป็นรุ่นที่ปลุกเสกขึ้นเป็นที่ระลึกในงานบูรณะวัดหาดสูง ตลาดพอทาน จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างที่เป็นที่หมายปองของนักสะสม โดยเฉพาะเหรียญพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างรุ่นแรก มีราคาเช่าหาสูงถึงหลักหลายหลายพันจนไปถึงหลักหมื่น นอกจากนี้ยังมีรุ่นที่น่าเก็บอีกหลายรุ่น อาทิเช่น เหรียญรูปไข่พ่อท่านคล้ายไหว้ข้าง วัดวังตะวันออกปี 2502 หรือจะเป็นเหรียญรูปไข่ไหว้ข้าง วัดคีรีกันปี 2510 6 เหรียญไข่พ่อท่านคล้ายไหว้ข้างปี 2501 วัดราไวย์ หรือวัดสว่างอารมณ์จังหวัดภูเก็ต รุ่นนี้ปลุกเสกเพื่อเป็นที่ระลึกในการสร้างอุโบสถวัดสว่างอารมณ์ ซึ่งเป็นรุ่นที่หายากของพ่อท่านคล้าย เนื่องจากมีจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับ มีราคาเล่นหาตั้งแต่หลักพันจนไปถึงหลักหมื่น หากอยู่ในสภาพเหรียญสวยสมบูรณ์ 5 เหรียญหลวงพ่อคล้าย เป็นเหรียญรุ่นแรกปี 2502 ที่ออกวัดจันดี รุ่นนี้สร้างขึ้นวัดธาตุน้อยหรือวัดจันดีนั่นแหละครับ เป็นปฐมบทจุดกำเนิดของหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ รุ่นนี้จะมีพิมพ์นิยม 2 พิมพ์ ได้แก่พิมพ์เหลี่ยมกับพิมพ์โค้ง และมีการสร้างออกมาหลายเนื้อ โดยเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดจันดีรุ่นแรกปี 2502 มีมูลค่าแพงถึงหลักหมื่นขึ้นไป 4 เหรียญพ่อท่านคล้ายรุ่นแจกแม่ครัวรุ่นแรกจัดสร้างในปี 2502 วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช รุ่นนี้เป็น rare item เป็นรุ่นที่หายากทำให้เป็นพระเครื่องของหลวงพ่อคล้าย ยอดนิยมรุ่นแรกที่ยังเป็นรุ่นที่เรียกว่าที่สุดของเหรียญพ่อท่านคล้ายด้านประสบการณ์จากผู้ที่ห้อยและนำไปบูชา โดยเหรียญของพ่อท่านคล้ายรุ่นนี้ มีกินไม่มีอด ผมก็ไม่เคยเห็นพ่อครัวแม่ครัวคนไหน อดอยากปากแห้งเลยสักรายนะครับ รุ่นแจกแม่ครัวปี 2502 มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือตั้งแต่หลักพันปลายจนไปถึงหลักหมื่น หรือหลักหลายๆหมื่น หากอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ 3. เหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสามัคยารามรุ่นแรกจัดสร้างในปี 2503 เพื่อเป็นที่ระลึกในการบูรณะเจดีย์เป็นรุ่นที่บอกได้เลยนะครับ ว่าผู้ที่ห้อยบูชาเกิดปาฏิหาริย์พ่อท่านคล้ายหนักมาก โดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและเรื่องค้าขาย เหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสามัคยารามรุ่นแรกนี้ เป็นหลังยัน 8 ปี 2503 ด้านหน้าเป็นรูปของพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่ง ปัจจุบันจะหาเหรียญสวยๆสภาพที่ดีค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ เนื่องจากคนสมัยก่อนพอได้เหรียญมาก็จะให้ลูกให้หลานให้คนที่รักนำไปแขวนโดยที่ไม่ได้เลี่ยมจึงเกิดการสึก ถ้าเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ 2. เหรียญพ่อท่านคล้ายพิมพ์หน้าหนุ่มจัดสร้างในปี 2504 ออกวัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช รุ่นนี้จะมีความพิเศษโดดเด่น โดยเฉพาะหน้าของพ่อท่านคล้ายจะมีลักษณะหน้าหนุ่มจึงเป็นที่มาของชื่อรุ่น ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เนื่องจากมีจำนวนการสร้างที่ค่อนข้างที่จะน้อย มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหากเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ 20,000 ถึง 35,000 บาท 10. เหรียญสุดท้ายมีความพิเศษและโดดเด่นมาก เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์รุ่นแรกที่จัดสร้างขึ้นในปี 2505 เป็นเหรียญรุ่นที่มีมูลค่าการเล่นหาเปลี่ยนมือแพงที่สุดในแง่ของความหายาก ความเป็นตำนานและความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เพราะได้ทำการปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อครั้งสร้างเจดีย์วัดพระธาตุน้อย นอกจากนั้นยังรวมถึงเหรียญพ่อท่านคล้ายปี 2505 เกือบทุกรุ่นที่มีราคาแพงไล่เลี่ยกันตั้งแต่หลักพันจนไปถึงเฉียดหลักหมื่น ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายรุ่นผู้ว่าปี 2505 วัดสวนขัน หรือจะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายหลังพ่อท่านเฟื่องปี 2505 เหรียญรูปหัวใจหลวงพ่อคล้ายหลังเจดีย์ปี 2505 หรือเหรียญพุ่มเข้าบินหลวงพ่อคล้ายไหว้ข้างปี 2505 เป็นต้น นอกจากนี้เหรียญพ่อท่านคล้ายรุ่นพิเศษที่ได้รับความนิยมและน่าเก็บยังมีอีกหลายรุ่นหลายปี ผมยกตัวอย่างเช่น เหรียญพ่อท่านคล้ายรุ่นไตรมิตรปี 2499 ออกวัดสวนขัน เป็นรุ่นที่หายาก มีหลายราคา เล่นหากันในตลาดพระเครื่อง ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ พิมพ์ และบล็อก หลักพันปลายจนถึงหลักหมื่นต้น เหรียญใบโพธิ์เล็ก หลวงพ่อคล้ายปี 2502 ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ หากอยู่ในสภาพสวยๆ 7,000 ถึง 15,000 บาท เหรียญพ่อท่านคล้ายนั่งเต็มองค์ ปี 2506 ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหลักหมื่นถึงหลักแสน เหรียญพ่อท่านคล้ายหลังปืนไขว้ปี 2506 วัดชุมพรรังสรรค์ ราคาเล่นหาหลักหมื่น เหรียญสีวลีมหาลาภรุ่นแรกพ่อท่านคล้ายหลังเจดีย์วัดสวนขัน ปี 2508 ราคาหลักพันปลายจนถึงหลักหมื่น เหรียญพ่อท่านคล้ายหลังพระพุทธรูปทองคำวัดไตรมิตรปี 2506 ราคาเล่นหาอยู่ที่หลักพันปลาย เหรียญอาร์มพ่อท่านคล้ายวัดพลับพลาชัย ปี 2513 เล่นหาเปลี่ยนมือหลักพันถึงหลักหมื่น เหรียญพ่อท่านคล้ายปี 2503 รุ่นสร้างสะพานคลองมินวัดสวนขัน ราคาเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายจนถึงหลักแสนต้น และรุ่นดังที่สายเล่นพระต้องเก็บคือ เหรียญหลวงปู่ทวดหลังพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันปี 2505 นอกจากพระเหรียญของพ่อท่านคล้ายที่มีความนิยมกันสูงแล้ว พระเต็มองค์และรูปหล่อของพ่อท่านคล้ายทุกรุ่นก็เป็นที่ต้องการในหมู่ผู้ศรัทธา ทั้งรูปหล่อพ่อท่านคล้ายรุ่นแรกปี 2497 ที่มีราคาเล่นหาหลักหมื่นขึ้นไป หรือจะเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายปี 2517 พิมพ์ใต้ฐานหลังอุ ราคาแพงสุดถึงหลักแสน และรูปหล่อพ่อท่านคล้ายปี 2500 ราคาหลักหมื่นจนถึงหลักหมื่นปลาย ยังรวมไปถึงเครื่องรางขึ้นชื่ออย่างหัวนโม ที่มีพุทธคุณไม่แพ้เหรียญพระทุกรุ่น ก็จบลงแล้วนะครับ ผมรวบรวมและอัปเดตพระเครื่องและวัตถุมงคลของพ่อท่านคล้ายมากที่สุดลงในคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบผมรบกวนนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไป และขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ